ขอเคารพพี่น้องทุกๆท่านนะครับและก็พี่น้องที่อยู่หน้าจอด้วยนะครับ10 นาทีต่อนนี้ไปจะเป็น10 นาทีแห่งการปฏิบัติดีทั้งกายใจและวาจานะครับเพราะฉะนั้นความดีที่เกิดขึ้นนี้พวกเราก็จะโดยเสด็จพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและ พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ต่อจากนั้นไปก็จะขอเชิญ เพื่อนที่ต่างศาสนาได้ส่งกำลังใจมา ร่วมกับเราด้วยนะครับและขอให้เทวดาอารักษ์ได้มาเป็นพยานรับรู้รับทราบการกระทำของเราในคราวนี้ครับเราจะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเพทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิปรณิโย อนุตต งปุญญาเขตังโลกัสสาติ เราจะคิดส่วนกุศลนะครับขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดา แก่ญาติทั้งหลายแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แก่เทวดาทั้งหลาย แก่เปรตทั้งหลาย แก่ญาติกรรมนายเวรทั้งหลาย แก่สัตว์ทั้งหลาย และขอให้ท่านทั้งหลาย ดังที่ได้กล่าวมา มีความสุขทั่วหน้าเทอญ ต่อไปเป็นการแผ่เมตตานะครับแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนเพื่อจะได้มีจิตกุศลแล้วก็ทำความดีเพื่อจะแผ่เมตตาให้ผู้อื่นต่อไปนะครับ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีความสุขจงเป็นผู้ไร้ทุกข์จงเป็นผู้ไม่มีเวรจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ขอให้เรามาสวดพุทธชัยมงคลาพร้อมกันนะครับ พาหุงสาหัสสมภินิมิตสาวุธันตัง คลีเมขลังอุทิตโคราชเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมังยุชิตสัพพะติง โหรัมปนารวกมะธรรมทัตทยขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลงวรวรังอติมัตถภูตัง ชาวะติจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตกะธรรมติหัตถสุธารุนันตัง ชาวันติโยชนะ ปะขังคุริมาลวันตัง อิทิปิสังขมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุขรังอิวะคัพพิยา สิงจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปชีปชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิง อุเตนะเถระพุชเกนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุลินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหติปิพุชเกนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุตินิธิภกาวิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถา โยวาจโนทินาทิเลสรเตมตันที หิตวาหเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย ต่อไปตามด้วยชยปริตนะครับ มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะอานินัง ปุเรตวาปารมิสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัตตวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเล สักยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อัปปราชิตาปัลลังเต สีเสปทาวิโกคะเร อาภิเส สัพพพุทธานัง อาคาปโตอโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาทาตังสุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจา สุอิทังธรรมจาริสุ ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมังปานิทิเต ปะทักขินังปะทักขินานิกัตตวานะ ละพันตเท ปะทักขิเน เราจะสวดสัพพมังคลคาถาอวยพรซึ่งกันและกันนะครับ ภวะตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภวันตุเต อีกหนึ่งนาทีต่อไปครับเป็นการรวมจิตรวมใจกันนะครับทำจิตให้มั่นคงแล้วก็แผ่ความดีความกุศลไปทั้ง ให้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณครับและก็ขอเชิญเพื่อนต่างศาสนามาร่วมส่งพลังจิตพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับเป็นเวลา1 นาที เราสาธุพร้อมกันนะครับสา ธุ สาธุ สา ธุ ขอให้เทวดาอารักษ์มาร่วมเป็นพยานและก็รับส่วนอุทิศการสวดของเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับตอนนี้ก็เราก็ทราบว่า ชัยชนะก็ใกล้เข้ามาถึงแต่มีการขออ่านทศภาษิตนิดนึงนะครับในเรื่องของการชัยชนะเพื่อเป็นการเตือนสติว่าผู้ชนะย่อมก่อเวรอันนั้นหมายความว่า ผู้แพ้อาจจะพยายามก่อเวรและในเวลาเดียวกันเราก็อาจจะก่อเวรก็เป็นเรื่องจะเตือนสติกัน พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะคนพูดปดด้วยคำสัตย์และพึงชนะคนชั่วด้วยความดีสวัสดีขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับและพบกันใหม่ครับ